กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เวลาตอนเที่ยงนะคะ จากช่องยายจินพาดูพาทำนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะยายจินจะพาท่านมาเช็คอิน ที่อำเภอบ่อเกลือที่จุด เต่าร้างยักษ์นะคะ เราจะไปชมบรรยากาศรอบๆกันนะคะ ว่าเป็นประมาณไหนนะคะ เราไปชมกันเลยนะคะ ไปด้วยกันเลยนะคะ กลับกล้องนะคะ ตอนนี้เป็นตอนเที่ยงนะคะยายจินจะพาไปดูนะคะ ตอนนี้เราอยู่เขานะคะ เดี๋ยวยายจินจะซูมกล้องให้ดูนะคะ ต้นไม้อันนี้เป็นยอดเขานะคะ ข้างบนนะคะ จะย้อนแสงหน่อยนะคะ เดี๋ยวยายจินจะพา อันนี้มีปุยเมฆอยู่นะคะ ถ้ามาตอนเช้าจะเป็นทะเลหมอกนะคะ ยายจินพาขึ้นดูก่อนนะคะ เราจะใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะคะ ขออภัยนะคะ อันนี้บนยอดเขานะคะ จะสวยนะคะ มันมันมีต้นไม้มันบังนะคะ ข้างหน้ายายจินนี่นะคะ จับภาพดูนะคะ ผิดพลาดประการใดยายจินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อันนี้ยอดเขานะคะ โอโซนดีนะคะ ใจไม่ถึงก็มาไม่ได้นะคะ จะมาที่บ่อเกลือจังหวัดน่านต้องเช็คสภาพรถให้ดีนะคะ รองเท้าก็ให้ทะมัดทะแมงนะคะ ถ้าจะไปเช็คอินที่ลำบากลำบากนะคะ ตอนนี้เราอยู่จุดเช็คอินมันเหมือนสกายวอล์กนะคะ แต่ก็เป็นศาลาที่ยื่นอยู่กลางเขาหน่อยๆนะคะ ยายจินจะหมุนกล้องให้ดูนะคะ ไปรอบๆบรรยากาศนะคะ เอาภาพรวมตรงกลางนี่ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวนะคะ มุมตรงนั้นก็เป็นมุมร้านกาแฟนะคะ ร้านกาแฟนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะมา จะเป็นจุด กลางเต็นท์นอนมีห้องน้ำก็สะดวกอยู่นะคะ พอสมควรนะคะ กางเต็นท์ได้นะคะนำเสบียงมาแล้วก็มาทานได้นะคะ เรามาชมบรรยากาศนะคะ แสงสีเสียงนี่ไม่ต้องนะคะ เอาธรรมชาตินะคะ นั่นก็ต้นเต่าร้างนะคะ ต้นเต่าร้างนะคะ ต้นนี้นะ ยายจินยายจินจะพาไปชมต้นเต่าร้างต้นนี้ อายุถ้าจะเป็นร้อยปีนั่นแหละค่ะ ต้นนี้นะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ต้นนี้นะคะ สวยงามนะคะ สำหรับทริปนี้นะคะยายจินก็ พามาชมขุนเขาแห่งจังหวัดน่านนะคะที่อำเภอบ่อเกลือนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจุดเช็คอินที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้ากันนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวทยอยมาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวยายจินจะพาลงข้างล่างกันนะคะ เดี๋ยวยายจินจะให้ดูภาพรวมที่ยายจินมายืนอยู่นะคะ จะเป็นต้นไม้ ดึกดำบรรพ์กันนะคะ อากาศก็เย็นๆนะคะ ก็สวยงามอยู่นะคะ ตรงนี้ยายจินให้ดูซูมให้ดูเขานะ สำหรับคลิปนี้นะคะยายจินขอจบที่ ภาพยอดเขาตรงนี้กันแล้วกันนะคะ เอาตรงนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปให้ยายจินด้วยนะคะ โอ้ยขอโทษนะคะสวัสดีค่ะ